เอาแล้วเสียงกระเหือมแล้วออกไปแล้วครับ
เอา
ตามความคาดหมายทีเดียว
โอ้หนึ่งศูนย์แปดครับห้าสิบห้าเสือพันช่วยลำครับเสือพันช่วยลำครับ อามชัยครับมันเปลี่ยนขึ้นมา โอ้โหแล้วกลับมาอีกทีเป็นหนึ่งศูนย์แปดของเฉลิมนะครับ
เราดูนี้โดดเนินด้วยนะครับเด็กทุกคนต้องเดินโดดโดดเนินด้วย
อ่าพี่เลี้ยงครับเข้าไปครับ
ไม่มีสิทธิ์จะใครเข้านะครับเราให้แต่ห้าสิบซีซีเท่านั้นนะครับมาแล้วโผล่ขึ้นมาแล้วครับเพราะฉะนั้น
แปดสิบห้าซีซีนำรถเข้าเกตซ้ายครับแปดสิบห้าซีซีครับ
เอากล้องมาแล้ว แม่เจ้าสำราญทีมด้วยผู้ใหญ่เยาวริศเอมาดาน
เอาเอาเอาสวยครับไปดูหมายเลขห้าสิบห้าครับเดี๋ยวมาช่วยลำก็มือดีอีกหนึ่งคนครับ
อ้าวไม่แน่นะไม่แน่นะ
เอาแล้วจากสนธยาบริฟายครับคนนี้เป็นเด็กสร้างของสนธยาบริฟายครับ
ไม่ห่างกันเท่าไหร่ครับหนึ่งกับสองไม่ห่างเท่าไหร่แล้วก็สามกับสี่แล้วก็ก็ไม่หนีกันเท่าไหร่นะเป็นโลกมาจากที่ห้าครับ
สี่รอบสนามด้วยกันนะครับเอาละครับให้เข้าเอาแล้วโอ้โหสวยงามสวยงามครับโอ้โหกดยางเข้าไปกดยางเข้าไปเอาละครับติดใจไว้ครับหนึ่งศูนย์แปดติดใจไว้เอาแล้วอยู่หรือเปล่าอยู่หรือเปล่าไม่อยู่ยังอยู่ยังอยู่เอาละครับ พอกันครับพอกันครับ ยังได้อยู่ครับ
แล้ว
สองพันยี่สิบครับมาผ่านเลยเอาละครับแล้วก็นี่ สนธยาบริฟายนะเป็นคนเป็นคนติวเป็นคนสอนครับเป็นคนบริฟายรถด้วย มาแล้ว
อ้าว
ล้มลงไปครับเดี๋ยวมันช่วยล้มลงไปเองครับเอาละครับโดนขึ้นแล้วโดนขึ้นแล้วแล้วปล่อยให้หนึ่งศูนย์แปดยืดออกไป
โอ้โหแล้วติดไปแล้วนะ อย่าดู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  ติดแล้วติดแล้ว
ติดแล้ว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  เอาละครับให้รู้ซะบ้างเด็กชาวลิตเนี่ยไม่ธรรมดาหรอก
สูสีความสนุกความมันเริ่มแน่นอนเลยตอนนี้
ชัดจริงๆ เหลือสองรอบสนามด้วยกันครับ
แปดสิบ
อ่าแล้วเดี๋ยวเด็กรุ่นนี้จะไปขี่แปดสิบห้าด้วยนะครับโอ้โอ้ สะบัดครับ
เบลโล
รถสะบัดไปครับเบลโล่ นั่งเฉยๆก่อน นั่งเฉยๆก่อน เดี๋ยวดูนะครับ
ไม่เป็นไรนะ
เอาธงเหลืองโบกไว้ครับธงเหลืองตรงนี้ต้องโบกไว้ครับโบกไว้เนี่ยตรงข้างหน้าเนี่ย
เออเดี๋ยวรถมาแล้วบอกไว้
โบกไว้ไว้โบกไว้นะครับ โบกแล้วให้เขาเข้าในด้วยโบกให้เข้าใน โบกให้เข้าในเออ เออมาริมนี้ก็ได้ อ่าแล้วรถเคลียร์ออกแล้วเคลียร์รถออกแล้วไม่เป็นไรไอ้สองไอ้สองเคลียร์ออกแล้วเอาธงเหลืองประจำจุดครับ
ขึ้นครับ
ดีขึ้น
หลังจากที่เคยสุดท้ายแล้วเดี๋ยวนี้ขึ้นมาติดอันดับสาม
กันไปเรื่อยครับสำหรับเด็ก
นั่งก่อนนั่งก่อนเจ็บหรือเปล่านั่งก่อนส่งตัวด้วยครับ อีกหนึ่งรอบสนามครับเข้ากล่องครับ
อ่าอีกหนึ่งรอบนะครับแม่โชว์สวยงามแม่เสียดายอยู่ครับ ไม่สนุกเลย พอกันเลยเด็กสอง คนนี้พอเลย เสียดายเสียดายไม่เป็นไรเดี๋ยวไปสู้กันรุ่นแปดสิบห้าต่อ พัฒนากันไปเรื่อยๆฮะ
เดโลนะครับ
โอ้สวยเลยฮะเข้ากล้องโชว์สวยเลย โอ้สวยงามเลยครับจ๊อบแหม่